วันนี้จะพูดเรื่อง differentiation นะครับ เราผมลองเลือกเอาข้อ 24.53 มาลองทำให้ดูนะครับ เขาบอกว่า สำหรับ การไหลเหนือพื้นผิวนะครับ <coughs> heat flux นะครับ คำว่า flux นี่มันหมายถึงอัตราการไหลของอะไรสักอย่างหนึ่ง ต่อ พื้นที่หน้าตัดที่ขวางกระแสการไหลอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นหน่วยมันก็จะเป็นอะไรบางอย่างต่อตารางเมตรนะครับ อย่างนี้เนี่ยก็ให้นึกภาพว่ามันเป็นพื้นผิวใช่ไหมครับ พื้นผิวเนี่ยมันก็อาจจะมีอุณหภูมิต่างๆร้อนเย็นอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ มันก็ส่งความร้อนขึ้นมาหาของไหลที่อยู่เหนือมันนะครับ ตัว กระแสของความร้อนที่ ออกมาจากพื้นผิวแล้วขึ้นมาหาของไหลที่ ไหลอยู่เหนือพื้นผิวเนี่ย เราก็มองเหมือนกับว่ามันมีความร้อนไหลขึ้นมาเป็นแผงเลยนะครับขึ้นมาจากพื้นผิว นึกภาพแบบนั้นนะครับตัว heat flux แล้วก็ เดี๋ยวนะผมนึกก่อนนะ ตอนนี้ผมกำลังสับสนโจทย์อยู่เพราะอ่านแล้วงงๆว่า ของไหลที่ไหลเหนือพื้นผิว กับตัวพื้นผิวเนี่ยใคร ร้อนกว่ากันนะครับ แต่ว่าไอ้คำว่า heat flux ในกรณีข้อนี้มันเป็นอันนี้แน่ๆนะแล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็น ความร้อนไหลจากพื้นผิวขึ้นมาหาของไหลที่ไหลอยู่เหนือมันหรือว่า ความร้อนจะไหลจากตัวของไหลลงไปหาพื้นผิวนะครับ ทิศทางของความร้อนเนี่ยมันก็ สมมุติว่า พื้นผิววาง แหงนขึ้นท้องฟ้าก็แล้วกันนะวางในแนวระดับอย่างเงี้ย ไอ้ตัว ทิศทางของกระแสความร้อนเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในแนวดิ่งนั่นแหละไม่ว่าจะมาจาก พื้นผิวขึ้นไปหาของไหลหรือว่าจากของไหลลงไปหาพื้นผิวนะครับ นะความร้อนก็จะไหลแนวดิ่งนี่แหละ ทีนี้ไอ้คำว่า flux ที่ว่าเนี่ยก็คือ ให้นึกถึงพื้นที่หน้าตัดที่ขวางแนวดิ่งอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันที่เขาหาจากตรงนี้ สมการก็อธิบายได้เป็นรูป differential equation นี่แหละ ตัว J เนี่ยความหมายคือเป็น heat flux นะครับ W เนี่ยก็คือ อัตราการ ถ่ายเทความร้อนนะครับ เป็นจูลต่อวินาทีนะครับ แล้วก็พอเห็นคำว่า flux นี่ก็คือมันจะต้องต่อ พื้นที่ นะครับ ที่ขวางการไหลอยู่ ในที่นี้ก็จะเป็น พื้นที่หน้าตัดนะครับ ที่ขวาง กระแสความร้อนที่ไหลขึ้นลงในแนวดิ่งนะครับ ค่า K ก็เป็นค่า การนำความร้อนนะครับ วัตต์ต่อเมตรเคลวิน ตัวอุณหภูมิก็เป็นเคลวินไปนะครับ ส่วน y เนี่ยจะเป็น ระยะทางที่ ตั้งฉาก กับพื้นผิวนะครับ นะก็คือความสูงเหนือพื้นผิวขึ้นมานั่นแหละนะครับ ที่ระยะต่างๆนะครับ การวัดนะครับ อันนี้ผลการทดลองที่อยู่ในตารางนี้ก็วัดมาจาก กระแสการไหลของอากาศที่ไหลอยู่เหนือพื้นผิวนะครับ ไหลเหนือ ผิวเรียบนะครับ flat plate ซึ่ง flat plate อันนี้ มี ความยาว 200 เซนนะครับ แล้วก็กว้าง 50 เซนนะครับ 200 เซนก็ 2 เมตรนั่นแหละนะครับ 50 เซนก็ครึ่งเมตรนะครับ ผลการทดลองก็มาเป็นแบบนี้ โอเค ไอตัว y เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเรามองว่าที่ความสูงต่างๆเหนือพื้นผิวขึ้นมาเนี่ย อุณหภูมิของของไหลจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ตรง y เท่ากับ0ก็คือตรงพื้นผิวพอดีใช่ไหมความร้อนก็อุณหภูมิก็สูงนะครับ900พอสูงขึ้นมาเซนหนึ่งเหลือ480สูงขึ้นมา3เซนเหลือ270นะครับ แล้วก็สูงขึ้นมา5เซนนะครับก็เหลือ200เคลวินนะครับ สมมุติว่าค่า K เป็น 0.028 จูลต่อวินาทีต่อเมตร ต่อเคลวินนะครับ นี่คือค่า K ให้หาฟลักซ์ความร้อนที่พื้นผิวนะครับ หาฟลักซ์ความร้อนที่พื้นผิวก็คือ คำนวณค่านี้แหละ ลบ k dt by dy นี่แหละนะครับที่ y เท่ากับ0ถูกไหมที่พื้นผิวก็คือ y เท่ากับ0แล้วก็ให้หา heat transfer ในหน่วยวัตต์นะครับ ตัว flux ตัวนี้มันคือวัตต์ต่อตารางเมตรถูกไหมแต่ว่าถ้าจะหา heat transfer คือ การถ่ายเทความร้อนทั้งหมดนะครับในหน่วยอัตราเป็นวัตต์เนี่ย ก็ ตรงไปตรงมาเลยครับ คือเราหา J ได้เท่าไหร่ใช่ไหมอันนี้มันเป็นวัตต์ต่อตารางเมตรใช่ไหมครับ J เนี่ยเราก็แค่เอา heat flux ตัวนี้ไปคูณพื้นที่หน้าตัดที่ขวางกระแสการไหลของความร้อนอยู่ ก็คือไอ้นี่แหละ ไอ้200เซน5คูณ50เซนนี่แหละพื้นที่หน้าตัดที่ขวางการไหลของความร้อนอยู่เนี่ย นะครับเอาพื้นที่ตรงนี้ไปคูณกับ heat flux นะครับที่ระดับความสูงต่างๆเนี่ย มันก็จะได้ heat transfer ละนะครับ ทีนี้ข้อนี้เนี่ย เขาให้ข้อมูลมาเป็น t กับ y ครับ y ก็คือความสูงใช่ไหม t ก็คืออุณหภูมิที่ความสูงนั้นๆนะครับ แต่ว่าเราจะหา heat flux ได้เนี่ยเราก็ต้องมีค่า dt by dy อยู่นะครับ ผมว่าผมจะลองทำอย่างนี้เลยอ่ะก็คือเอาตารางนี้แหละมาสร้างบรรทัดที่ 3 ให้เป็นค่า dt by dy นะครับก็คือการหาอนุพันธ์อันดับที่ 1 นั่นแหละของชุดข้อมูลอันนี้ให้ครบทุกตำแหน่งความสูงเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวโจทย์มันถาม heat flux ตรงไหนเนี่ยก็แค่เอาลบ k มาคูณนะเราก็จะได้เป็น heat flux ของที่แต่ละระดับความสูงแล้วนะครับ แล้วถ้าจะหา heat transfer ของแต่ละระดับความสูง มันก็แค่เอาพื้นที่200คูณ50 ตารางเซนเนี่ยมาคูณก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ ในการหาอนุพันธ์อันดับที่ 1เนี่ย ถ้ากลับไปดูที่สไลด์เนี่ย มันก็ พวก derive อะไรพวกนี้ไปดูเองนะครับมันอยู่ในคลิปสอนอยู่แล้วนะ ทีนี้สุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีสารพัดสูตรเลยนะครับ ให้เราเลือกใช้ จะเป็นสูตร forward นะครับ ก็คือมองไปข้างหน้านะครับหมายถึงใช้ถ้าเกิดเราจะหาความชันหรืออนุพันธ์ณจุด xi อย่างเงี้ย เวลาเราจะประมาณค่ามันอ่ะก็ใช้จุดข้างหน้ามันมาช่วยนะครับนี้จะเรียกว่าเป็น forward อยากได้ระดับความถูกต้องเท่าไหร่ก็เลือกเอา ถ้าเป็น OH กำลังหนึ่ง ซึ่งเทียบเท่ากับ polynomial อันดับหนึ่งเนี่ย ก็ ใช้2จุด ถ้าจะใช้ให้มันถูกต้อง ถึงระดับ polynomial กำลังสองหรือ OH กำลังสองเนี่ย ก็ต้องเอาข้างหน้ามาช่วย2จุดรวมตัวเองก็เป็น3จุดอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าจะหา อนุพันธ์อันดับที่2นะครับเมื่อกี้ชุดเมื่อกี้คืออันดับที่1นะ ชุดบนนี่คืออันดับที่1นะครับ ส่วนชุดล่างนี่คืออนุพันธ์อันดับที่2นะก็คือ d 2 t by dy กำลัง2อะไรแบบนั้นนะครับ จากโจทย์เรา แต่ว่าเขาไม่ได้ถามก็ไม่ต้องหานะครับ แต่ว่าก็เนี่ยถ้าเกิดจะใช้อนุพันธ์อันดับที่2แบบ forward ถูกต้องถึงระดับ polynomial อันดับ1ถูกต้องถึง polynomial อันดับ2อ่ะก็เลือกใช้สูตรใช้จำนวนจุดตามนี้นะครับ ในบางตำแหน่งนะครับ เราเดินหน้าไม่ได้เราต้องถอยหลังอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องมาหา forward backward นะครับ แล้วก็อยากได้ความถูกต้องมากขึ้นเราก็ใช้จำนวนจุดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ หรืออยากหาแบบ center ก็ได้ ถ้าอยู่ตรงกลางแล้วมีจุดข้างหน้าข้างหลังมาช่วยคำนวณเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทีนี้ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ย forward backward center เนี่ย มันมีข้อแม้อยู่อันหนึ่งก็คือความกว้างช่วงจะต้องคงที่นะครับ ถ้าความกว้างช่วงไม่คงที่เนี่ยมันจะหดกลับมาเหลือแค่นี้เองนะครับ อาจจะได้แค่ไม่ forward ก็ backward OH กำลังหนึ่งที่มันใช้แค่2จุดนะครับเห็นไหมหรือไม่อย่างนั้นก็จะต้องข้ามไปนี่เลยนะครับ ถ้าเกิดความกว้างช่วงไม่คงที่ ต้องข้ามไปที่ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย unequal step size นะครับ เราต้องไปหยิบเอา polynomial แบบ Lagrange เนี่ยมา diff จริง ๆ นะครับ แล้วก็ใช้สมการหน้าตาแบบนี้ครับ ไปประมาณการความชันหรือว่าอนุพันธ์อันดับที่1นะครับ ซึ่งอันนี้เขาเลือกเอา Lagrange polynomial อันดับ2นะครับ มา diff ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ในการเอาไปใช้หาอนุพันธ์นะครับ ซึ่งในนี้มันก็ต้องอาศัยจุดทั้งหมด 3 จุดคือจุดตัวมันเองนะครับ แล้วก็หน้า 1 จุดหลัง 1 จุด ไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีต้องใช้ 3 จุดมาช่วยนะครับ โดยตัวจุดที่เราต้องการหาอนุพันธ์เนี่ยมันคือ x เฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อดีเพิ่มขึ้นมาอีกข้อหนึ่งคือในสูตร forward backward center เนี่ยข้อด้อยของมันเนี่ยมี 2 ข้อ ข้อหนึ่งคือ step size ต้องคงที่นี่พูดไปแล้ว ข้อที่ 2 คือมันต้องหา มันหาค่าอนุพันธ์ได้เฉพาะจุดที่มีอยู่ในตารางเท่านั้นนะครับ ถ้าเราจะหา อนุพันธ์ของจุดที่ไม่มีอยู่ในตารางเราทำไม่ได้นะครับ เราจะต้องมาใช้อันนี้เหมือนกัน ต้องเอา Lagrange polynomial เนี่ยมา diff เองนะครับ แล้วก็จัดรูปแล้วก็เอารูปนี้ ไปหาค่าอนุพันธ์นะครับ เพราะฉะนั้นในสมการที่เราเห็นในหน้านี้เนี่ยมันใช้สำหรับสองกรณี หนึ่งคือความกว้างช่วงไม่คงที่นะครับ แล้วก็ สองคือ เอาไว้หาอนุพันธ์ณจุด x ที่มันไม่อยู่ในตารางข้อมูลนะครับ จุดที่มีอยู่ในตารางข้อมูลคือบรรดานี้แหละ x ลบ1 xi xi บวก1อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจุด x ตัวนี้เราไม่มีอยู่ในตารางก็ต้องใช้อันนี้แหละหาได้นะครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูหลาย ๆ แบบก็แล้วกันนะครับ <coughs> จะได้ใช้เป็น ส่วน Richardson's Extrapolation เนี่ย อันเนี้ย มันจะคล้ายๆ Romberg นั่นแหละ คือเอาผลลัพธ์ของ การ diff ด้วยวิธีอื่นนะมา เจอ factor 4ส่วน3ลบ1ส่วน3 16ส่วน15ลบ1ส่วน15อะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็จะมีข้อแม้ว่าตารางข้อมูลเราเนี่ย ต้องสามารถ ซอยลงไปเป็น จำนวนช่วงที่มันลดลงทีละครึ่งได้อะต้องเป็นเลข2เลข4เลข8เลข16อะไรแบบนี้นะครับ ที่เป็น2ยกกำลังทั้งหลายเนี่ย ก็เดี๋ยวจะลองเอาโจทย์ข้อนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลอง fit curve ดู แล้วก็ลองเอา curve นั้นน่ะมาแตกข้อมูลเป็นหลาย ๆ ช่องนะครับ เป็น8ช่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวจะลองใช้ เทคนิคนี้ในการหาความชันที่แต่ละจุดให้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองทำกันเลยนะ